สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ Betapet เขาออกสินค้าใหม่มาถึง 2 อย่างด้วยกัน นั่นก็คือตัวนี้เลยนาโนสเปรย์กับ
น้ำมันปลาแซลมอนผสมคิวออยล์
สเปรย์นาโนตัวนี้นะทุกคนเหมาะมากสำหรับน้องหมาที่มีปัญหาเรื่องโรคผิวหนัง หรือว่ามีบาดแผลตามตัว เราใช้ตัวนี้ค่ะ ฉีดเข้าไปเลยวันละ 3-4 ครั้งตรงบริเวณผิวที่มีปัญหานะหมาสามารถเลียได้ทานได้ ไม่มีอันตรายใด ๆ ต่อร่างกาย เพราะว่าตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารเคมีใด ๆ เลยเนี้ยมันจะเข้าไปช่วยในการสมานแผล ลดการอักเสบ ลดการติดเชื้อได้เป็นอย่างดีทำให้แผลของน้องหมาเนี่ยมันหายไวขึ้น เวลาเราเปิดใช้แล้วนะคะ ควรใช้ให้หมดใน 30 วัน เพื่อป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำอีก ส่วนน้องหมาตัวไหนที่แบบเฮ้ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องผิวหนัง ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอะแต่ว่าอยากใช้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันฉีดวันละ1ครั้ง เพื่อบำรุงขนแล้วก็ผิวหนังให้แข็งแรง ตัวนี้นะเป็นน้ำมันปลาแซลมอนผสม krill oil เป็นเกรดพรีเมียมธรรมชาติแท้ 100% จากประเทศนอร์เวย์กิ๊บให้มันนี่มีกินวันละ 1-2 ปั๊มนะ ผสมกับอาหารเม็ดเลย น้องหมาบ้านไหนที่แบบเบื่ออาหารเม็ดกินอาหารยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้ตัวเนี้ยผสมกับอาหารได้เลย เพราะมันจะช่วยเพิ่มความอยาก มันจะมีกลิ่นหอมที่แบบน้องหมาชอบอะ ตัวนี้เขาจะมีโอเมก้า 369 แล้วก็กรดไขมัน EPA ที่ช่วยบำรุงเรื่องผิวหนัง บำรุงเส้นขน ลดการอักเสบของข้อต่อกระดูกต่างๆ แล้วก็มีกรดไขมัน DHA ที่ช่วยบำรุงระบบประสาทตา แล้วก็บำรุงสมอง
เพื่อสุขภาพที่ดีของมันนี่มี กิฟก็พยายามเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขา เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอยู่กับกิฟไปอีกนานเลย